สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนทำปลาทอดเกลือขมิ้นนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่วัตถุดิบก็คือปลานะคะ เราก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ การทำเองมันจะสะอาดมากกว่าเราซื้อเนาะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาหั่นเอามาบั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ปลาของเราสุกได้รวดเร็วค่ะ จากนั้นก็เตรียมเกลือค่ะ วัตถุดิบสำคัญ ได้เกลือแล้วเราก็เอามาโรยตรงรอยบั้งนะคะ ให้ทั่วถึงเสร็จแล้วก็ตามด้วยขมิ้นค่ะ ขมิ้นก็เอาทาอย่างนี้เลยนะคะ มันจะหอมมากเลยลองทำดูนะคะ ก็ทาให้ทั่วทั่วค่ะ อ่า ก็พลิกกลับด้านนะคะ นี่ลักษณะของปลาที่ทาเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ไปทอด ถ้าปลาตัวใหญ่เดี๋ยวมีวิธีการสอนนะคะ เราไม่ต้องตัด อ่า เราก็ทอดไปนะคะ ให้มันสุกเหลืองก่อนถึงนะคะ ค่อยปรับมันอันนี้ค่ะแล้วก็เอาหัวมันกระโดกขึ้นนะคะ แล้วก็เอาหางมันทอดลง รับรองค่ะ ตัวใหญ่แค่ไหนเราก็ทำได้เนาะ นี่ค่ะ เราให้มันเป็นสีเหลืองก่อนเนาะ แล้วเราค่อยกลับด้านปลามันจะได้ไม่เละนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองกรอบอร่อยไม่คาวนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่าย ทำเองสะอาดถูกหลักอนามัย